เรียนท่านคณะกรรมการที่เคารพทุกท่าน ดิฉันนางสาวจิรพรกตศิลา ครูโรงเรียนบ้านโพงามหนองหญ้าขาววิทยา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครราชสีมาเขต 7 ผู้ขอรับการประเมิน รางวัลทรงคุณค่าสพฐ OBEC Award ครั้งที่ 10 ระดับชาติ ประเภทครูผู้สอนยอดเยี่ยม ผู้ปฏิบัติงานการดูแลช่วยเหลือนักเรียนระดับปฐมวัย ด้านนวัตกรรม และเทคโนโลยีเพื่อการเรียนการสอน ขอนำเสนอผลงานดังต่อไปนี้ค่ะ
ด้านวิชาการ ผู้เรียนมีพัฒนาการทั้ง 4 ด้านในระดับที่สูงขึ้นทุกปี ผู้เรียนได้รับการประเมินพัฒนาการตามมาตรฐานชาติ ผ่านระดับดีมากในทุกกิจกรรม ด้านนวัตกรรมและเทคโนโลยีเพื่อการเรียนการสอนยอดเยี่ยม ข้าพเจ้ามีช่องทางในการสื่อสารที่ชัดเจน รวดเร็ว ใช้สื่อออนไลน์ในการส่งข้อมูล เก็บข้อมูลกับผู้ปกครอง เพื่อลดการสัมผัสในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด-19 ความสามารถในการใช้เทคโนโลยีในการสื่อสารและการปฏิบัติ ข้าพเจ้ามีความสามารถในการสร้างใบงานออนไลน์ การสร้างแพลตฟอร์ม การสร้าง Google Form ต่างๆ จนทำให้ข้าพเจ้าได้รับเชิญเป็นวิทยากรในการจัดอบรมให้กับคณะครูทั้งภายในโรงเรียนและในสำนักงานเขตพื้นที่ การทำงานเป็นทีม ข้าพเจ้ามีความรับผิดชอบต่องาน ให้ความร่วมมือ ข้าพเจ้ามีเครือข่ายการทำงาน มีกลุ่มแลกเปลี่ยนเรียนรู้ ข้าพเจ้ากับทีมร่วมกันสร้างผลงาน ทำให้บรรลุวัตถุประสงค์ จนได้รับรางวัลเป็นที่ประจักษ์ ได้รับการยอมรับจากหน่วยงานต่างๆ การแสวงหาความรู้ ข้าพเจ้าหมั่นฝึกฝนอบรม ทำให้ข้าพเจ้าได้พัฒนาขีดความสามารถของตัวเองอยู่เสมอ ได้รับประสบการณ์ในการเรียนรู้ที่เพิ่มขึ้น หลังจากที่ได้อบรม ทำให้ข้าพเจ้าได้นำทักษะความรู้ที่ได้ไปพัฒนานักเรียน ให้ผู้เรียนมีผลการพัฒนาการที่ดียิ่งขึ้นต่อไป ข้าพเจ้ามีความมุ่งมั่นทุ่มเทในการปฏิบัติหน้าที่การสอนและงานที่ได้รับมอบหมายด้วยความรับผิดชอบ เอาใจใส่ในหน้าที่ช่วยเหลือผู้เรียนที่ประสบปัญหา ข้าพเจ้าอาสาทำงานและร่วมทำกิจกรรมเพื่อประโยชน์ส่วนรวม เอาใจใส่ต่อผู้เรียน พัฒนาผู้เรียนอย่างเต็มความสามารถ คุณภาพงาน การดูแลช่วยเหลือนักเรียน ข้าพเจ้าได้มีส่วนร่วมกับทีมงานในโรงเรียนและภาคีเครือข่าย จัดทำแผนระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน มีคู่มือระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน มีวิธีการสร้างและการทำงานร่วมกันภายใต้เป้าหมายที่ชัดเจน โรงเรียนบ้านโพงามหนองหญ้าขาววิทยา เป็นโรงเรียนขนาดเล็ก เปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล 2 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 นักเรียนมีความหลากหลายในการดำรงชีวิต โรงเรียนอยู่ห่างจากความเจริญ จึงจำเป็นอย่างยิ่งที่ครูจะต้องทราบถึงข้อมูลเด็กและร่วมกันดูแล จากความเป็นมาข้างต้น จึงได้เกิดนวัตกรรม รูปแบบการพัฒนาระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนระดับปฐมวัย 4K Model ภายใต้ 4 Step PDCA 4K Model นั้นมีอะไรบ้าง เชิญรับชมต่อไปค่ะ K ตัวแรกคือคิด คิดหมายถึงเด็ก เด็กแต่ละคนแตกต่างกัน พฤติกรรมก็ต้องแตกต่างกันออกไป ดังนั้นครูจึงต้องสร้างความไว้วางใจให้กับเด็ก ให้เด็กรู้สึกอุ่นใจซะก่อน K ตัวที่ 2 คือ know know หมายถึงการรู้จัก ครูรู้จักผู้เรียน มีข้อมูลพื้นฐานของผู้เรียน รู้ด้วยว่าบริบทของผู้เรียนแต่ละคนเป็นอย่างไร K ตัวที่ 3 คือ Kind ประเภท ครูจัดแบ่งกลุ่มนักเรียนตามผลการคัดกรอง โดยผลการคัดกรองนั้นต้องมีมาตรฐานเหมาะสมกับความสามารถตามวัย สอดคล้องกับจิตวิทยา และพัฒนาการของเด็กปฐมวัย K ตัวที่ 4 คือ Key Key หมายถึงสิ่งสำคัญที่ค้นพบ ครูได้ค้นพบและเข้าใจถึงบริบทของเด็กแล้วว่า เด็กแต่ละคนมีปัญหาด้านใด มีความสามารถทางด้านใด ถ้าผลการดำเนินงานไม่สามารถแก้ปัญหากับผู้เรียนได้ ต้องนำเข้าสู่กระบวนการส่งต่อภายในและภายนอกต่อไป การดำเนินการพัฒนานวัตกรรม และการมีส่วนร่วมในการพัฒนานวัตกรรม ทุกภาคฝ่ายมีส่วนร่วมในการพัฒนานวัตกรรม มีการประชุม PLC ร่วมกัน มีการประชุมภาคีเครือข่าย ร่วมกันปรึกษาหารือร่วมกันอยู่เสมอ ผลที่เกิดจากการนำนวัตกรรมไปใช้ ผู้เรียนมีพัฒนาการที่ดีทั้ง 4 ด้าน เติบโตสมวัย มีทักษะชีวิตที่ดี อยู่ในสังคมอย่างมีความสุข การยอมรับนวัตกรรม ได้รับการยอมรับจากหน่วยงานภายนอก อาทิเช่น การเชิญไปจัดแสดงผลงาน การเชิญไปเป็นวิทยากรอบรมให้กับคณะครูในเขตพื้นที่ ด้านความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ รูปแบบการพัฒนาระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนระดับปฐมวัย 4K Model เกิดจากการนำเอากระบวนการดูแลช่วยเหลือนักเรียน 5 ขั้นตอน มาต่อยอด ภายใต้การทำงานรูปแบบ 4 Step PDCA 4K Model เป็นนวัตกรรมที่แปลกใหม่ ไม่ซับซ้อน มีรูปแบบวิธีการตามกระบวนการดำเนินงานของระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน สอดคล้องกับหลักสูตรการศึกษาปฐมวัย พุทธศักราช 2560 นวัตกรรม 4K Model ช่วยให้การดำเนินงานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนของโรงเรียน เป็นไปอย่างมีระบบและมีประสิทธิภาพ ชุมชนได้มีส่วนร่วมในการพัฒนาคุณภาพ โรงเรียนได้รับรางวัลยกย่องชมเชยอย่างต่อเนื่อง ผลที่เกิดกับผู้เรียน ผู้เรียนผ่านการประเมินคุณลักษณะอันพึงประสงค์ 8 ข้อ คิดเป็น100%ทั้ง 2 ปีการศึกษา ผู้เรียนผ่านการประเมินคุณลักษณะอันพึงประสงค์ ที่เป็นจุดเน้นของสถานศึกษา ครบทุกข้อ ผู้เรียนได้รับรางวัลระดับเขต ระดับชาติ ผู้เรียนมีชิ้นงานของตัวเอง และชิ้นงานกลุ่ม ผู้เรียนได้นำเสนอผลงานในสถานศึกษา และได้เผยแพร่ผลงานในสื่อโซเชียลต่างๆ ผู้เรียนได้รับรางวัลระดับชาติในการประเมินโครงงานบ้านวิทยาศาสตร์น้อยประเทศไทยรอบที่ 3 องค์ความรู้ที่ข้าพเจ้าได้รับจากการพัฒนาตนเอง ได้ถูกนำมาประยุกต์ใช้ในการพัฒนาผู้เรียน เพื่อให้ผู้เรียนได้รับความรู้อย่างเต็มศักยภาพ เรียนรู้อย่างมีความสุข เห็นได้จากการสังเกตพฤติกรรมของผู้เรียนในการใช้ชีวิตประจำวัน ในการอยู่ในสังคมอย่างมีความสุขค่ะ การนำเสนอผลงานของข้าพเจ้าได้จบลงเป็นที่เรียบร้อย ขอขอบพระคุณท่านคณะกรรมการทุกท่านเป็นอย่างสูงค่ะ